สวัสดีครับวันนี้กัปตันจะพาผู้โดยสารทั้งหลายบินทวีปอเมริกาผ่านเวียดนามผ่านยุโรปอะไรไปหลายอย่างเลยไปกันเลยมาเลย น่าต้องเปิดเครื่องยนต์ก่อนนะครับตรงไหนไม่รู้
อ่าเอาชนชนชนอ่า Happy New Year นะครับ ขอให้มีความสุขนะครับนะมีความสุขความสำเร็จนะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงตลอดปี
ในวันนี้ผมกำลังจะเข้าไปข้างในตัวเครื่องบินแล้วอยู่ข้างหลังนี้เลย ไปกัน น้ำอยู่ด้านล่าง สวัสดีครับวันนี้กัปตันจะพาผู้โดยสารทั้งหลายบินทวีปอเมริกาผ่านเวียดนามผ่านยุโรปอะไรไปหลายอย่างเลยไปกันเลยมาเลย น่าต้องเปิดเครื่องยนต์ก่อนนะครับตรงไหนไม่รู้ เย
อ่าโอเค
้ ตอนนี้อยู่บนเครื่องบินแล้ว
นี่นะครับผมนะ Coffee War ใช่ไหมครับพี่นะ
ใช่แล้ว Coffee war
อ่าครับผมตอนนี้เราอยู่ตรง
กาแฟอร่อยนะคะ
หน้าเครื่องนะฮะนะ ดื่มกาแฟกันนะฮะ วันนี้พาหลานๆมาเที่ยวปีใหม่นะครับ วันที่หนึ่งมกราคมนะครับ โบนัสมาแล้วอ่าหลานเล็กหลานเล็ก อืม เอาอะไร
แรงโน้มถ่วง
อ่ะ ครับผมวันนี้วันที่หนึ่งฮะหนึ่งมกราคมนะครับ
ถ่ายเสร็จยัง
อ่า อ่ามาชนแก้วเลยชนแก้วชนแก้ว
ก็เดี๋ยว
ชนแก้วชนแก้ว
แล้ว
โอเคครับผม
เอาเวทมาเวทมา กัปตันหน่อยถ่ายกัปตันฉันหน่อยอนาคตเป็นกัปตันแล้วตอนเนี้ย
กัปตันเป็นไงบ้างอ่ะเบส
เอาสัมภาษณ์หน่อยกัปตัน
เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็ยังขับเครื่องบินไม่เป็นเลย
<laughs> เดี๋ยวโตขึ้นพา
ก็ฝึก
ลุงกับแม่
อืม
กับน้าแคทไปเที่ยวโอเคไหม
ใช่ใช่ใช่
ที่ไหนดี
กัปตันพาไปทั่วโลกเลย
ไปทั่วโลกเลย
กัปตันเบสกัปตันเบสนะครับ วันที่หนึ่งมกราคมนะครับนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โอ้วันนี้เรามาดื่มกาแฟกันที่ Coffee War นะฮะ พัทยานะครับเป็นแลนด์มาร์ค
กาแฟ กาแฟแก้วแรกของปีนะ
อ่าครับผม ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สวยงามมากครับนะ เดินทางสะดวกสบายครับวิวสวยมากเลยนะ
เที่ยวแรก
กาแฟก็อร่อยครับนะ
เที่ยวแรกของปี
อ่าเอาชนชนชนอ่า Happy New Year นะครับ ขอให้มีความสุขนะครับนะมีความสุขความสำเร็จนะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงตลอดปีนะครับ โอเค บ๊ายบาย
เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง